ลมหายใจยังอยู่ ชีวิตฉันมันยังอยู่ ก็รักใครโดยไม่รู้ว่าเธอจะวนมาอีกครั้ง ไม่อยากจะรู้เหตุผลที่เธอ อีกออก35กูก็ถูก ยังไม่เจอไม่ยังย้อนเย้ยกูอีกกับพวกกู
53 83ถูกหมดเลยถ้าออกกันนะ
เออ 53ก็ถูก
83พี่ก็ถูก เพราะแทงทะเบียนบ้านเอาไว้ 2,000
ทำฉันเสียใจ
สวัสดีครับ
คงรอ นาน
อันยองเซโย
ไม่ได้เลยไม่ใช่ไหม249มันจะมันดอกหลอนกูอีกอะ
สวัสดีครับคุณ ธานิสพงศ์นะครับเสียงหวานสวัสดีคุณบาสนะครับ ชาสุวรรณนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องป้องไปสุภุสุคนนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปพัทยานะครับก็ว่าจะไปมีคนมาดูบ้านนะครับ เขาก็อยากจะซื้อบ้านเราอะไรเงี้ยเราก็จะขายบ้านเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อที่ดินที่ปทุมนะครับอยากได้ที่ดินที่ปทุมนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังเล็งๆอยู่ว่าอยากจะได้สักไร่สองไร่นะครับ เอามา ปลูกบ้านสวยๆอยู่สักหลังหนึ่งอยากมาเป็น คนที่จังหวัดปทุมแล้วนะครับจะมีใครต้อนรับลูกกบเสียงหวานไหมคะ ถ้าไปเป็นลูกหลานที่จังหวัดปทุมมีใครจะโอเพนเฮาส์นะครับเปิดบ้านให้ลูกกบไปอยู่ไหมครับ สวัสดีแม่อเสียงหวานนะครับสวัสดีแม่ต้อยติ่งนะครับเสียงหวานสวัสดีคุณรัตการนะครับรัติการบุญเกิดเสียงหวานสวัสดีคุณอัญจสาภาคบัวสวัสดีครับสวัสดีที่นรงค์นะครับและก็สวัสดีคุณสราวุธนะครับ
ว่าใจ ฉันมีความหมาย
กะสมุทรนะครับเสียงหวานสวัสดีคุณ
ในวัน
วันวิสาบัวทองนะครับ
ไป
สวัสดีทุกคนนะครับ
ทำไมไม่คิด
สวัสดีคุณแม่สุกิมนะครับนี่ฮาว สวัสดีนะครับ
ค็อกเทลดิโอ
คุณเพนนิสา
เพลงอะไร เพลงใหม่ของค็อกเทล
จุนพาราเสียงหวานนะครับ
กับหนูนา featuring กับหนูนา
ตอนนี้ก็มา กำลังไปพัทยานะเพื่อไป คุยว่าเขาจะซื้อในราคายังไงสวัสดีคุณกำไรเสียงหวานนะครับ
เฮ้ยแม่เปียกมาได้เหรอ
สวัสดีคุณบุญนำเกิดสันเทียนะครับสวัสดีคุณฟลุกนะครับศักดิ ทัศน์นะครับฟลุกศักดิทัศน์นะครับเสียงหวานสวัสดีคุณรนนะครับ อินทองสวัสดีคุณศรีนวลเสือเพชรนะครับ มาเลยมาเลยจริงเปล่าพี่วาลิน มีที่สวยๆไหมรอขายได้ก่อนนะถึงจะไปซื้อตอนนี้ยังขายไม่ได้นะครับต้องไปตกลงให้แล้วเสร็จก่อนนะครับสวัสดีคุณโชติมานะครับ ที่ดินแถวคลอง8ราคาแพงไหมพี่คลอง8คลอง7
เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
น้ำตาลไง
ใช่เหรอ
น้ำตาลไม่หรอ น้ำตาล ก็อยากซื้อที่เก็บเอาไว้ครับผมอยากซื้อที่ไว้ก่อนแล้วก็มีเงินก็ถมดินเอาไว้ให้สวยๆนะครับแล้วก็ปลูกบ้านสักในเนื้อที่2 ไร่อย่างเงี้ยเอาให้เต็ม2 ไร่เลยนะ <coughs> โปรเจกต์ของผมนะคือปลูกบ้านทรงไทยไม้สักนะครับอยากได้แบบบ้านทรงไทยมากแต่ว่าก็ต้องเก็บเงินอีกสัก10 ปีอ่ะถึงจะมีนะครับ สวัสดีคุณแจ็คนะครับพานุพงศ์สวัสดีครูปุ้มจินดาพรนะครับเสียงหวาน สวัสดีคุณสบายดีมีสุขนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เรากำลังไปพัทยากันครับโดยแก๊งนะครับ ลูกหมูตัวกลมนะครับ
ชงสมองกูสภาพ
ไปครับ ขายแล้วมาอยู่คลอง7เด้อน่าสนนะครับคลอง7ก็น่าไปอยู่
เขาเจ็บแล้ว มาแค่หลังแล้วเหรอ
มาอยู่นครนายกนี่ครับ ก็น่าไปนะครับนครนายกก็น่าไปแต่ผมอยากอยู่ปทุมเพราะมีงานที่ปทุมเยอะมากคลอง6ไร่ละประมาณ1.2 ล้าน
อืม
แพงไปครับผมอยากได้ประมาณสัก7-8
ล้านสอง
แสนนะ อยากได้ไร่ละประมาณ7-8 แสนนะ แต่ขอให้ขายบ้านได้ก่อนดีต้องขายบ้านได้ก่อน สวัสดีคุณบุญดำเกิดสันเทียนะครับ จะมีใครเมตตานะแบ่งปันที่ดินให้ลูกกบบ้างไหม สวัสดีครับครูปุ้มเสียงหวานน่าไปจังเลยจ้ะ มาสิจ้า คุณวันเพ็ญดุยสนใจนะครับ ตอนนี้ก็ ไปคุยรายละเอียดเขาเราก็ คุยเรื่องที่ดินเลย สวัสดีคุณธนิตานะครับบุตรแวงนะครับ สวัสดีครับ เจ๊ใหม่เสียงหวานนะครับ สวัสดีพี่ชัยพจน์เสียงหวานนะครับ ถ้าขายที่ที่ปทุมขายที่ที่พัทยาได้ก็ จะซื้อที่ได้ประมาณสัก4 ไร่ได้ไหม แต่เราก็จะซื้อแค่2 ไร่พอจะเก็บเงินเอาไว้ปลูกบ้าน แต่ต้องใช้เวลาสักระยะเลยแหละ เพราะมันไม่ได้แบบว่าขายได้วันนี้พรุ่งนี้เนาะ หรือถ้าขายแล้วเราก็แบบไม่ได้ปลูกบ้านหรือว่าอะไรอย่างงี้อาจจะต้องถมที่ไว้ก่อนสักปี2 ปีอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีคุณมาลินะครับ สวัสดีคุณยวนมานพนะครับสวัสดีคุณวิมลนันนะครับ สวัสดีนะครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ
แต่พูดถึงถ้าเกิดแบบเป็นเรือนไม้ไม่ได้อะเป็นทรงปั้นไอ้เนี่ยทรงล้านนาสวย เห็นไหม
บ้านล้านนาไม้เป็นบาง
ไม่ใช่แต่เป็นเราไม่เอาเป็น
แต่ถ้าเป็นทรงไทยไม้มันหนาไง
ไม้ แล้วไม่เอาทรงไม้ไงไม้ไม่เอาเอาเป็นปูนแต่
ขอบคุณครับพี่ชัยพจน์
เป็นไม้ฝาไง ทำทรงล้านนาสวย
ตอนนี้ยังขายไม่ได้ยังเพิ่งคิดเลย รอให้มีเงินแบบเย็นๆอยู่ในบัญชีก่อน <laughs> ตอนนี้มันยังไม่มีเงินเย็นนะครับเราก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับ รอให้เขามาดูก่อนมาดูแล้วเขาก็ ถ้าเขาตกลงนู่นอ่ะเดือนมกรานะครับเขากลับจาก ออสเตรียนะครับเขาก็จะมาดำเนินการเรื่องที่ดินให้นะครับแต่ถ้าหากว่า เขาดูแล้วเขาไม่ชอบก็ปล่อยไว้งั้นนะ สวัสดีพี่แตนเสียงหวานนะครับ สวัสดีพี่แตนสริยาอินมานะครับเสียงหวาน สวัสดีคุณอำนวยนะครับ สวัสดีพี่มุกดาเสียงหวานสวัสดีคุณณัฐนันท์นะครับโคตามี มีนะเอาปะจ๊ะจะหาให้จ้ะไม่เอาจ้ะยังไม่มีตังค์นะจ๊ะ รอให้มีตังค์ก่อนนะจ๊ะถึงจะเอานะจ๊ะ
สดสดร้อนๆเลยลูก ทำไงวะง่วงนอนมาก
คงจะง่วงก็เลยตีลังกา
ง่วงแล้วตีลังกา
สวัสดีน้องพักที่เมคอัพ ขายจริงเหรอพี่ไม่อยากอยู่ชลบุรี กับพักแล้วเหรอ อยากอยู่ชลบุรีนะครับแต่ว่า ชลบุรีพี่ไม่มีเวลามาดูแลไง แต่มันไม่ใช่ว่าจะขายได้วันนี้พรุ่งนี้นะมันก็แบบ ประกาศไปตั้งนานแล้วเพิ่งจะมีคนมาซื้อ3 เดือนแล้วมั้ง 3-4 เดือนแล้วเนาะ
ได้
แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็มีอย่างนั้นนะ เราก็แค่แบบไปนอนบ้างให้บ้านมันไม่เหงา สวัสดีคุณวิสุทธ์นะครับท้องทองสวัสดีคุณ ผู้ชมทุกท่านนะครับคุณชมพูนุช แต่ถ้าขายได้จริงๆนะครับ ก็ จะไปซื้อบ้านซื้อที่ดินแถวปทุมนะครับแล้วเวลาจัดงานไหว้ครูหรือทำอะไรก็จะจัดที่ปทุมเลยนะครับมันก็จะจัดที่ลานบ้านของตัวเองในเนื้อที่2 ไร่อะไรเงี้ยก็โอเคนะ2 ไร่ก็พอจัดนะ
อ๋อสองไร่สองไร่เท่ากับบ้านเอ็นอ่ะ
จอดรถก็ได้อะไรก็ได้
เออบ้านเล่นอ่ะเรียนหออ่ะ
อืม โรงลิเกตั้งให้ตะการตาไปเลยนะครับ หรืออาจจะไม่ปลูกบ้านอาจจะปลูกโดมทิ้งเอาไว้จัดงานอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ ดีไหมแฟนๆจะได้มาที่บ้านลูกกบเสียงหวานได้ตลอดเลย จัดงานก็จัดที่ปทุมปทุมปทุมไหนๆเมื่อเราเป็น ศิลปินที่เล่นงานปทุมเยอะมากๆก็อยู่ปทุมไปเลยจบจะได้แบบ จบไปเลยนะครับสวัสดีคุณจิดาภาทรัพย์สมบูรณ์นะครับ สวัสดีคุณมิเกลเลิศค่ะนะครับ มาอยู่ปทุมธานีสิจ๊ะอยู่ใกล้บ้านเราเลยนะ จ้า ก็อยากมาอยู่ปทุมนะครับอยากมาอยู่ปทุมอยากจะมาเป็น คนปทุมเลยนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่า จะทำได้หรือเปล่าเพราะว่า เนื่องจาก อย่างที่บอกเรายังขายบ้านไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้สวัสดีคุณยุพินนะครับ เสียงหวานนะครับ นี่คือแก๊งฮกลกซิ่วคือ3คนเลยใช่ไหม
มาดูเลยนะลงฟิวมาดูสามคนเลยนะ
สวัสดีนะครับเจ๊เยาเสียงหวานนะครับ
เขาไม่ไปบริหารนิ้วไง
วันนี้ไม่น่าจะได้ไป สวัสดีทุกคนนะครับ ง่วงมากนะครับง่วงจริงๆนอนก็น้อยเมื่อคืนนอนตี 3ตื่น 7:30บ้างพูดมาปลุกพี่อ่ะ เราออกกัน 8:30ป่ะ นอนไปนิดเดียวนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับก็ ถ้าขายที่พัทยาได้เราก็จะไป อยู่ปทุมนะครับ แฟนๆปทุมนะครับก็มีบ้านใครต้อนรับบ้างขายที่ราคาถูกๆก็ ทัก inbox มาได้เลยนะครับ ผมจะมีพิกัดก็คือตั้งแต่คลอง 6ถึงคลอง
เองเลยวะ อาร์ติดไหม
11 ให้แค่5คลอง6 7 8 9 10 11 6คลอง6ถึง11นะครับคลอง6คลอง7คลอง8คลอง9คลอง10คลอง11แค่นี้นะครับเอาแค่นี้ เอาแค่เขตงานที่เราเคยเล่นนะครับ สวัสดีพี่จอยจอยนะครับ เพราะฝันสุดท้ายของบ้านปลายชีวิตเนี่ยก็อยากจะแบบว่ามีที่ดินเล็กๆนะครับสัก 2-3 ไร่แล้วก็ปลูก บ้านสวยๆสักหลังนึงแล้วก็ปลูกต้นไม้เยอะๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ มีบ่อไว้เลี้ยงปลาเล็กๆนะครับ แล้วก็บ่อน้ำแล้วก็เอาไว้รดน้ำผักได้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีคุณน้ำตาลแดงนะครับ เย้ๆกูจะเป็นคนปทุม ยังครับยังต้องขายได้ก่อนนะครับเขามาดูเขาไม่ได้มาซื้อนะครับเขามาดู เฉยๆถ้าเขาซื้อเราถึงจะขายได้นะครับ ถ้าเขา มาดูแล้วเขาไม่ซื้อก็ แปว เพราะว่าอย่างการที่เราอยู่บ้านอย่างเงี้ย คือ เราดูแลไม่ได้ปล่อยนานๆเข้ามันก็โทรมใช่ปะ เราอยู่คลอง12จ้ะอ๋อ ผมให้แค่คลอง11นะครับ คลอง6คลอง7คลอง8คลอง9คลอง10คลอง11แค่นี้นะครับเอาแค่คลอง11คลอง12ไม่ไปนะครับ เดี๋ยวยังไง สวัสดีคุณแม่ปวกนะครับสวัสดีคุณแบงค์คลอง7สายใต้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งข่าวให้ทราบทีว่าขายได้ไม่ได้นะ ใครสนใจจะซื้อบ้านที่พัทยามาซื้อได้เลยนะครับก็คือเอาไปให้หมดอ่ะอยากได้อะไรก็เอาไปให้หมดเลยนะครับให้หมดเลย สามารถเข้ากู้ธนาคารได้นะครับ ก็ตั้งเอาไว้อยู่ที่3 ล้านนะครับต่อรองราคาได้ ให้หมดเลยครับเอาอะไรไปเอาไปเลย ไปหมด สวัสดีคุณนิชพัฒน์นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าขายได้เดี๋ยวจะไปหาซื้อที่แถวปทุมนะครับ อยากมาเป็นลูกหลานคนคลอง บ้านเราแล้วนะครับ มีใครต้อนรับบ้างไหมครับ มันคงไม่ชัดเจน ทำไม รอทำไม ทำไมรอทำไม ไม่อยู่คลอง12จ๊ะทำไมรอทำไมไม่อยู่คลอง12ก็งงอ่ะ
ทำไมเราไม่อยู่คลอง12ไง
รอทำไม
เขาพิมพ์ผิดอะดิ
สวัสดีคุณสุจิตาภายหน้านะครับ เดี๋ยวไงมาทักทายกันใหม่อีกทีละกัน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ